insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ปัญหาทางการเมืองของรัฐบาลที่ต้องมีการตีความทางกฎหมายนั้น มักจะจบลงด้วยความอยู่รอดของรัฐบาลเสมอ จนอาจกล่าวได้ว่ารัฐบาลและตัวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ไม่เคยมีประวัติการแพ้คดีการเมืองในศาลใดๆเลยในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าการเมืองไทยวนเวียนอยู่กับเรื่องหลักเพียงเรื่องเดียว คือปัญหาการตีความตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ว่าจะครบ แปด ปีแล้วหรือไม่ จนความพยายามที่จะตอบคำถามเช่นนี้ทำท่าว่าอาจกลายเป็นวิกฤตการเมืองในตัวเองได้ไม่ยาก เพราะมีการตีความทางกฎหมายที่หลากหลาย จนประชาชนเองเกิดความสับสนว่าเมื่อเกิดปัญหาทางการเมืองในเรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้ว ทำไมกฎหมายไทยไม่สามารถทำให้เกิดความชัดเจนได้ ดังจะเห็นว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตีความเท่านั้น เท่าๆกับที่ความถูกความผิดในทางการเมืองก็เป็นเรื่องของการตีความทางกฎหมายเช่นกัน นอกจากนี้ยังเห็นอีกด้วยว่าปัญหาทางการเมืองของรัฐบาลที่ต้องมีการตีความทางกฎหมายนั้น มักจะจบลงด้วยความอยู่รอดของรัฐบาลเสมอ จนอาจกล่าวได้ว่ารัฐบาลและตัวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ไม่เคยมีประวัติการแพ้คดีการเมืองในศาลใดๆเลยปรากฏการณ์เช่นนี้จึงเป็นเสมือนอภินิหารพอๆกับความมหัศจรรย์ทางกฎหมายที่เกิดแก่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่สืบทอดอำนาจมาจากคณะรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้นความพยายามที่จะอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปของพลเอกประยุทธ์พร้อมกับการยื่นความเห็นแย้งให้แก่ศาลรัฐธรรมนูญโดยมีการอ้างถึงความเห็นของบุคคลหลักในคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญนั้นย่อมทำให้คนในสังคมส่วนหนึ่งตีความจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาว่าแล้วพลเอกประยุทธ์ก็น่าจะชนะอีกครั้งเพราะเขาไม่เคยแพ้ในทางคดีมาก่อน จึงต้องกล่าวว่าตัวบุคคลในองค์กรอิสระทั้งหลายนั้นล้วนมาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แม้ก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติให้นายกรัฐมนตรีหยุดงานชั่วคราวในการดำรงตำแหน่งก็ตาม อย่างไรก็ตามหากมองในมุมทางรัฐศาสตร์ที่เคยกล่าวมาแล้วว่าการนับอายุตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีความชัดเจนในตัวเองที่ต้องเริ่มที่การรับตำแหน่งครั้งแรก ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และไม่น่าจะมีทางนับเป็นอื่นเลยในมิติทางรัฐศาสตร์เนื่องจากปรากฏชัดจากการมีคำสั่งแต่งตั้งครั้งแรกเกิดขึ้นในวันนั้นแต่วันนี้ฝ่ายกฎหมายหรือนิติกรนายกของพลเอกประยุทธ์ที่ล้วนนั่งอยู่ในคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งทั้งเห็นและรับรองรายงานการประชุมที่เกิดขึ้นพยายามจะโต้แย้งว่าต้องนับใหม่ด้วยการตัดตอนนับ จะนับเป็นเวลาต่อเนื่องไม่ได้ แม้จะมีการดำรงตำแหน่งต่อเนื่องก็ตาม จนอาจต้องเรียกภาวะที่เกิดขึ้นว่านายกตัดตอน การคิดหาทางออกและตีความทางกฎหมายเช่นนี้ อาจเทียบเคียงได้กรณีปัญหาการยืมนาฬิกาที่จบลงด้วยเสียงหัวเราะอย่างน่าเศร้าใจของคนในสังคม แต่เท่ากับบ่งบอกในเชิงความรู้สึกของผู้คนในสังคมว่าความน่าเชื่อถือของระบบกฎหมายไทยกลายเป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามอย่างมากทางการเมือง ฉะนั้นการนำเสนอข้อโต้แย้งแบบนายกตัดตอนคงต้องถือว่าเป็นมิติใหม่ของบรรดานิติกรนายกที่สร้างอภินิหารมาหลายครั้ง และถ้าอภินิหารจะเกิดขึ้นอีกครั้งก็ไม่ใช่เรื่องผิดไปจากความคาดหมายแต่อย่างใดแต่ดังที่กล่าวแล้วความสำเร็จเช่นนี้กลายเป็นปัจจัยบั่นทอนสถานะของรัฐบาลและตัวพลเอกประยุทธ์เอง ความจริงประการสำคัญที่กองเชียร์พลเอกประยุทธ์อาจต้องยอมรับอีกด้าน คือการสร้างอภินิหารทางกฎหมายที่เกิดหลายครั้งนั้นได้ทำลายทั้งความชอบธรรมของรัฐบาลลงไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับเป็นการทำลายสถานะของตัวผู้นำและบรรดานิติกรนายกที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเหล่านี้ถูกยกย่องให้เป็นเทพแห่งกฎหมายของวงการนิติศาสตร์ไทยลงอย่างไม่เหลือ ดังนั้นคำตอบในทางรัฐศาสตร์ไม่ใช่คำโต้ในทางนิติศาสตร์จึงเหลือเป็นคำเตือนแต่เพียงประการเดียวว่าหากการนับอายุ แปด ปีของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถูกขยายออกไปด้วยคำอธิบายแบบตัดตอนแล้ว สถานะความชอบธรรมทางการเมืองของตัวพลเอกประยุทธ์จะหมดลงไม่เหลือ และจะตามมาด้วยคำเรียกอย่างเยาะเย้ย พร้อมกับพาสถานะขององค์กรอิสระล่มสลายไปในความรู้สึกของวิญญูชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การขยายเวลานับด้วยวิธีของนิติกรนายกจะเป็นดังการสืบทอดอำนาจครั้งที่สองของผู้นำรัฐประหาร และจะเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตทางการเมืองที่จะตามมาอย่างแน่นอน โดยไม่จำเป็นต้องไปคำนวณดวงดาวในทางโหราศาสตร์ว่ามฤตยูยังกุมลักษณ์ของดวงเมืองหรือไม่ ปัญหาสำคัญจึงเหลือเพียงประการเดียวว่าถ้าวิกฤตการเมืองไทยเกิดขึ้นจริง วิกฤตชุดนี้จะมีความใหญ่ที่จะสร้างผลสะเทือนต่อความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหน แต่ความสำเร็จที่จะอยู่ต่อไปจากอภินิหารทางกฎหมายจะกลายเป็นแนวร่วมมุมกลับสำหรับการประท้วงรัฐบาลในอนาคตด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ